เบื่อหัวไม้แฟร์เวย์ที่หนักและต้องเค้นตีจนเสียจังหวะไหม พบกับหัวไม้ 5 ที่ถูกออกแบบมาเพื่อความเร็วที่ได้มาง่ายๆ และตีไกลสุดๆสำหรับนักกอล์ฟทุกคน นี่คือ Katana Voltio NINJA FW 2020 ตัวท็อปจากญี่ปุ่น หัวไม้ใช้เทคโนโลยี Vortex Generator ลดแรงต้านอากาศ และ T-Frame Impact Structure ที่ช่วยขยาย Sweet Spot ให้กว้างขึ้น ก้านพรีเมียม Fujikura Speeder 378 Evolution Flex R มีน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ ประมาณ 40 กรัม ให้พลังดีดตัวสูง การผสมผสานนี้ทำให้คุณสามารถสวิงได้เร็วขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องออกแรงเค้น ลูกจะลอยโด่ง มีระยะ carry ที่ยาวไกล ประมาณ 200-210 หลา สำหรับผู้ที่ตีเหล็ก 7 ประมาณ 150 หลา นี่คือไม้ที่จะช่วยลดความเหนื่อยล้าและเพิ่มความมั่นใจให้คุณในการตีช็อตยาวจากทุกสภาพพื้นผิวได้อย่างแท้จริง หัวไม้ 5 สเปคเทพ สภาพสวย 85-90%ในราคาเพียง 4,500 บาท เหมาะสำหรับนักกอล์ฟที่มีสปีดวงสวิงกลางๆถึงช้า รีบคว้าโอกาสเป็นเจ้าของหัวไม้ที่จะทำให้ช็อตยาวของคุณง่ายขึ้นและไกลขึ้นได้ทันที
สนใจก้านโมพรีเมียมไม้กอล์ฟมือสองสภาพดีจากญี่ปุ่น ไปที่ golfshaft.online จากนั้นคลิกที่ขีด 3 ขีด และคลิกที่ price list มีสินค้าให้เลือกหลายร้อยรายการ